ปี สองพันยี่สิบหก Honda กลับมาอีกครั้งด้วยนวัตกรรมและการออกแบบที่ล้ำสมัยเหนือระดับ ทำให้ชื่อของแบรนด์นี้ยังคงเป็นที่จดจำในวงการยานยนต์ทั่วโลก Honda สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่พัฒนาให้ดูหรูหรา สปอร์ตและโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมเส้นสายตัวถังได้รับการออกแบบให้มีความโค้งมนที่ลงตัวกับหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยให้การขับขี่มั่นคงและประหยัดพลังงานมากขึ้น ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบพร้อมไฟ Daytime Running Light รูปทรงใหม่ที่เพิ่มความดุดันทันสมัย เสริมด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในแบบฉบับของ Honda ภายในห้องโดยสารของ Honda สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทั้งความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า วัสดุภายในเลือกใช้แบบพรีเมียม นุ่มนวลต่อการสัมผัสเบาะนั่งดีไซน์ใหม่ช่วย support สรีระได้อย่างสมบูรณ์แบบ หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาดใหญ่ พร้อมระบบ Infotainment ใหม่ล่าสุดที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบสั่งการด้วยเสียงที่ตอบสนองได้รวดเร็วและแม่นยำ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังเพิ่มความสบายในทุกที่นั่ง เครื่องยนต์ของ Honda สองพันยี่สิบหก ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าจับตามอง ด้วยการพัฒนาเทคโนโลยี E H E V Hybrid รุ่นใหม่ล่าสุดที่ให้พละกำลังมากขึ้นแต่ยังคงเน้นความประหยัดน้ำมันสูงสุด พร้อมระบบขับเคลื่อนที่ตอบสนองฉับไวในทุกการเร่ง ระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์มากขึ้น รวมถึงเสียงเครื่องยนต์ที่เงียบและราบเรียบ ระบบกันสะเทือนปรับใหม่ช่วยให้ควบคุมรถได้มั่นใจในทุกโค้ง และยังให้ความนุ่มนวลแม้ในสภาพถนนที่ขรุขระ ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda ไม่เคยทำให้ผิดหวังกับชุดระบบ Honda Sensing เวอร์ชันใหม่ที่อัปเกรดให้มีความแม่นยำสูงขึ้น ระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า ระบบช่วยรักษาช่องทางการจราจร ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันอย่างชาญฉลาดด้วยกล้องและเซ็นเซอร์รอบคัน ช่วยเพิ่มความมั่นใจและปลอดภัยในการขับขี่ทุกเส้นทาง สำหรับเทคโนโลยีใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในปี สองพันยี่สิบหก คือระบบ Honda Connect สองจุดศูนย์ ที่เชื่อมต่อรถกับสมาร์ทโฟนได้อย่างสมบูรณ์แบบ ผู้ขับสามารถตรวจสอบสถานะของรถ สั่งสตาร์ทรถเปิดแอร์ หรือค้นหาตำแหน่งรถผ่านแอปพลิเคชันได้แบบเรียลไทม์ ระบบอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ ทำให้ไม่ต้องเข้าศูนย์เพื่ออัปเดตระบบอีกต่อไป นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติแบบใหม่ที่ทำงานได้ทั้งแนวตรงและแนวขวาง เพิ่มความสะดวกในทุกการใช้งานในเมืองใหญ่ ดีไซน์ด้านหลังของรถก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวและแข็งแรง ฝากระโปรงท้ายเปิดปิดอัตโนมัติด้วยเซ็นเซอร์เตะใต้กันชน ล้ออัลลอยขนาดใหม่ช่วยเพิ่มความสปอร์ต และยังมีรุ่นย่อยที่มาพร้อมชุดแต่งสไตล์ อาร์ เอส สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความโดดเด่นเฉพาะตัว ส่วนระบบเสียงรอบทิศทางจากแบรนด์ชั้นนำถูกติดตั้งมาให้จากโรงงาน ให้คุณภาพเสียงคมชัดและทรงพลังยิ่งขึ้น ในด้านการใช้งานจริง Honda สองพันยี่สิบหก ยังเน้นเรื่องความคุ้มค่าและความทนทานเหมือนเดิม มีระบบการดูแลบำรุงรักษาแบบอัจฉริยะที่ช่วยเตือนเมื่อถึงรอบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือเช็คระบบต่างๆ เพื่อให้รถอยู่ในสภาพสมบูรณ์ตลอดเวลา เหมาะสำหรับทั้งการขับขี่ในเมืองและเดินทางไกลด้วยความมั่นใจ สรุปแล้ว Honda สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างความหรูหรา สมรรถนะและเทคโนโลยีอย่างลงตัวรุ่นใหม่นี้ไม่เพียงตอบโจทย์ผู้ที่มองหารถยนต์เพื่อใช้งานในชีวิตประจำวัน แต่ยังเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบนวัตกรรมยานยนต์และความปลอดภัยในระดับสูงสุด หากคุณเป็นแฟนของ Honda รุ่นใหม่นี้คือสิ่งที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Review เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุด ข่าวสารยานยนต์จากทั่วโลกและเนื้อหาสุดพิเศษก่อนใครในทุกสัปดาห์